สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ปิ๊กพาไปเดินป่าอีกแล้วค่ะ แต่ว่าไปเจอดอกกุหลาบป่าค่ะก็เลยถ่ายรูปถ่ายคลิปมาให้ดูค่ะ
ดอกกุหลาบป่าค่ะคุณผู้ชม วันนี้พี่ Happy Time แม่บ้านประยุกต์พามาเดินป่าค่ะ จะไปเก็บผักป่าแล้วก็แวะเดินผ่านมาตรงนี้เห็นดอกกุหลาบสวยมากเลยค่ะ อันนี้แหละนะคะที่เราจะมาเก็บไอ้ลูกของมันไปทำน้ำมันบำรุงผิวหน้าค่ะ น้ำมันกุหลาบ น้ำมันจากโรสฮิปนะคะ ดอกมันจะหอมมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราต้องแวะ ต้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักค่ะ โอ๊ย
จากนั้นก็ไปเก็บผักป่าต่อค่ะได้ผักมาเยอะมากเหมือนกันนะคะ
ทนไม่ได้ถ่ายตรงนี้ด้วยเถอะ มันสวยงามมากๆเลย
แต่ว่ามันร้อนแล้วก็เหนื่อยมากเลยค่ะ ขณะที่เก็บผักป่าอยู่จิตใจก็นึกถึงแต่สตรอเบอรี่ที่อยู่ในตู้เย็นที่บ้านค่ะ คิดว่าโอ้พอกลับมาถึงบ้านนะ ฉันจะกินสตรอเบอรี่ให้หนำใจไปเลยค่ะ โรยน้ำตาลหวานๆฉ่ำๆ กลับมาถึงบ้านก็เลยจัดการเลยค่ะ มากินสตรอเบอรี่ด้วยกันนะคะ
ไปเก็บผักป่ามา ตอนหิวหิวคิดถึงสตรอเบอรี่ค่ะผู้ชม สตรอเบอรี่กับน้ำตาลหวานหวาน อืม ข้าวไม่กินแล้ว จะกินสตรอเบอรี่ค่ะ กินด้วยกันนะคะ ซื้อมาตั้งแต่วันนั้นแล้ว กินไม่หมด บางอันก็จะใกล้จะเละแล้ว หวานมากเลยค่ะ ฉ่ำมากเลย กินแบบนี้สดๆก็อร่อยนะคะ นี่ค่ะ
มาค่ะ ไปเที่ยว เออ ไปเที่ยวป่า ไปเดินป่ากลับมา นึกถึงสตรอเบอรี่ที่บ้านค่ะ อืม อร่อย เหงื่อเต็มหน้าเลย ยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตา พ่อบ้านไปรับกลับมา ถึงบ้านก็ชงกาแฟให้พ่อบ้าน เสร็จแล้วเราก็ ปอกสตรอเบอรี่ กิน ฟินฟินไปเลยจ้า แว่นตาออกก่อน เออตก ตกใส่ผ้า ตายแล้วผ้าปูของฉันนะ แบบนี้มันจะฟินกว่า ใช้ส้อมมันไม่ฟิน แบบนี้มันได้ดูดกินน้ำตาลที่ติดกับช้อน อร่อยค่ะคุณผู้ชม มากินด้วยกันค่ะ ซื้อมาห้ากล่องค่ะ กล่องละสามยูโร เพราะว่าไอเพื่อนที่ทำงานของพ่อบ้านเขาเขาขายให้ค่ะ เขามีฟาร์มแล้วเขาขายถูกให้ ชื่นใจ ปีที่แล้วไปทำงานที่ฟาร์มสตรอเบอรี่ ไปเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ ไปทำได้สิบวัน ก็ออกเพราะว่าเหนื่อย ร่างกายไอ้ยืนนานแล้วมันน่องมันบวมค่ะ มันมันปวดน่องมันบวม ท้ายนี้ปิ๊กก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามและก็ทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณที่ให้โอกาสนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ